สาบอีซิคู ยาว ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรจากเหนือลงใต้ และจากตะวันออกสู่ตะวันตก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร มีแม่น้ำกว่า ห้าสิบ สายไหลลงสู่ทะเลสาบแห่งนี้ แต่ไม่มีสายใดไหลออกไปเลย มันจึงลึกถึง เจ็ดร้อยสอง เมตร ปริมาตรของน้ำนั้นกล่าวกันว่ามากที่สุดในบรรดาทะเลสาบทั้งปวงในโลก ทะเลสาบนี้ตั้งอยู่บนที่ราบสูงในระดับ หนึ่งพันหกร้อยเก้า เมตร และไม่เคยได้เยือกแข็งเลยตลอดทั้งปี คำว่าอิซิกคู ตามภาษาเคอร์กิชหมายความว่า ทะเลสาบร้อน เพราะเหตุเช่นนี้ หลวงถังซัมจั๋งท่านจึงได้บันทึกไว้ว่าเป็นทะเลสาบร้อน คงจะมีอะไรสักอย่างที่ซุกอยู่ที่ก้นทะเลสาบนี้ กล่าวกันว่า ยามที่ทะเลสาบมีคลื่นแรง ก็มีโบราณวัตถุบางอย่างที่ดูลึกลับถูกสาดซัดขึ้นมาบนชายฝั่ง คนโทนี้ มีชาวประมงเก็บได้ที่ชายฝั่งเมื่อฤดูร้อนที่แล้ว ที่ปากคนโทร้าว เพราะผู้เก็บเข้าใจว่าเป็นทอง เลยเอามีดลองขีดขูดดู วัตถุนี้ทำขึ้นในสมัยซากี ผู้เป็นชนเร่ร่อนบนหลังอาชา รูปแบบของด้ามกระบี่สั้นนี้ และไม้ดาบที่มนุษย์ทองคำขับไว้ที่ข้างตัว ทุกวันนี้ก็กล่าวกันว่า มีเมืองอยู่หลายแห่งตั้งอยู่ริมทะเลสาบ โดยที่บริเวณนี้ ประชิดอยู่กับพรมแดนจีนโซเวียตเล่าตำนานเรื่องหนึ่งให้เราฟังเรื่องของทะเลสาบอิซิกคูว่า นานนักหนามาแล้ว ผู้เดินทางคนหนึ่งมาถึงเมืองเมืองหนึ่ง ที่มีผู้คนจากต่างบ้านต่างเมืองไปไปมามากันอยู่ แล้วก็มีข้าวของเยอะแยะมาแลกเปลี่ยนกัน พวกคนเดินทางก็ถามชาวเมืองคนหนึ่งขึ้นว่า แล้วเมืองนี้มาอยู่ที่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาก็ตอบว่า มันนานนักหนามาแล้ว นานจนแม้แต่ปู่ย่าตายายเราเองก็จำไม่หวาดไหวเหมือนกัน ห้าร้อยปีต่อมา คนเดินทางนั่นก็มาเยี่ยมที่เดิมนี่อีก แต่เท่าที่เห็น ก็เป็นแต่ผืนน้ำกว้างใหญ่ ตรงชายน้ำก็เป็นกระท่อมโทรมๆหลังหนึ่ง มีชาวประมงหลายคนกำลังวางอวนอยู่ จึงถามว่า แล้วนี่มันกลายเป็นทะเลเสียตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ชาวประมงก็ตอบว่า ถามอะไรพิลึกพิลึก ทะเลมันมีอยู่ที่นี่ไม่รู้ตั้งกี่ปีดีดักมาแล้ว ทะเลนั่นมันก็ไอ้ทะเลนี่ที่ชื่อว่าอิซิคูนี่แหละ อะไรหนอที่มันซ่อนอยู่ใต้น้ำในทะเลสาบนี้ ซึ่งมีตำนานเล่าค้านกันอยู่นักหนา ในที่สุด เราก็พร้อมที่จะถ่ายภาพใต้น้ำได้ สถานที่ลงมือทำงานของเรา อยู่ใกล้ๆเมืองโซพอนอาตา รอบศูนย์กลางฝั่งเหนือของทะเลสาบอิซิคู เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน การสำรวจทางโบราณคดีที่ก้นทะเลสาบนี้ ได้จัดดำเนินการขึ้นโดย สมาชิกของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์แห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตเคอร์กิส แต่นี่เป็นครั้งแรกที่คณะถ่ายทำโทรทัศน์ได้มาถ่ายทำกันใต้น้ำณที่นี่ ทะเลสาบนั้นแลดูเป็นสีคราม คนในพื้นที่นี้ มักเรียกมันว่า ไข่มุกสีฟ้าแห่งเคอร์กิส เพราะดีที่วันที่เราลงดำน้ำนั้นมันไม่มีคลื่นลม น้ำก็ใส มองเห็นได้ไกลไป ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร เหมาะทีเดียว อุณหภูมิของน้ำก็ตก สิบห้า องศาเซนติเกรด น้ำในทะเลสาบก็มีธาตุเกลืออยู่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ก้นทะเลสาบพืชอย่างนี้ขึ้นอยู่หนาทึบ แล้วตรงไหนที่พืชมันไม่งอกก็มีทรายอยู่เกลื่อน น้ำแถวๆนี้ลึกสามเมตร เมล็ดทรายก็หยาบ ทุกครั้งที่ตีนเป็ดที่นักดำน้ำสวมอยู่ไปกระทบเข้า ทรายก็คลุ้งขึ้นมาทำให้ยากแก่การถ่ายทำลำบากเหลือเกิน สิ่งที่เราพบก่อนเพื่อนก็คือครกหินลูกนี้ มันโตขนาดสามสิบเซนติเมตร หลังจากที่เรากลับไปญี่ปุ่นแล้ว เราก็เอาฟิล์มนี่ให้คุณตากายาสุ ฮิกูชิ ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณของมหาวิทยาลัยเกียวโตดู ท่านก็บอกว่า ครกนี่ดูเหมือนจะใช้ตำลูกโอ๊กและลูกนัดอื่นๆ ศาสตราจารย์ฮิกูชิท่านบอกว่า เหยือกที่ไม่ได้เคลือบมันที่มีคอคอดนั่น เหมือนกับที่พวกเผ่าเร่ร่อนเคยได้ใช้ทำโยเกิร์ตอย่างชัดเลยทีเดียว เราได้พบของอีกหลายอย่างที่เป็นเครื่องใช้ไม้สอยประจำวัน ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นเด่นชัดว่า บริเวณนี้เคยมีคนมาตั้งถิ่นฐานอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อประมาณคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด สมาชิกของสมาคมวิทยาลัยวิทยาศาสตร์เคอร์กิส มาพิจารณาดูก้นทะเลสาบอิสซิกคู ตามประวัติในครั้งนั้น ชายหาดของทะเลสาบได้ร่นขึ้นมาบนบกอย่างน้อยห้าร้อยเมตร เมื่อเทียบกับที่เคยดูดูมาเมื่อราวๆศตวรรษที่สิบสาม กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ พื้นน้ำของทะเลสาบได้ขยายขึ้นมาบนบกมาก แล้วยังเป็นเครื่องบ่งบอกได้ว่า เส้นทางสายไหม ซึ่งเคยได้ผ่านชายทะเลสาบนี้ มาตั้งแต่สมัยโบราณกาลจนถึงสมัยกลาง ตลอดจนเมืองโอเอซิสซึ่งเคยฟุ้งเฟื่องมาบนเส้นทางนี้ มาบัดนี้ก็ได้จมหายลงสู่ก้นทะเลสาบเสียหมดแล้ว